โอ้โห เช้าเช้าบรรยากาศสบายสบายฮะ วิ่งมาแล้วก็มาดูกับดอกไม้สีขาวๆสวยๆ พุทธสุภโชค สวยงามฮะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย ดอกดกจริงๆฮะต้นนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ บรรยากาศสบายๆอีกแล้วหลังจากออกกำลังกายมา เดินออกกำลังกายมา ประมาณสักสามสิบนาทีนะ ก็รู้สึกสบายๆฮะ เนื้อตัวเบานะ โล่งนะได้เหงื่อหน่อยก็สดชื่นฮะ ทุกวันนี้ต้องนึกถึงสุขภาพไว้ก่อนนะ ว่า เราต้องเผชิญอีกหลายๆเรื่องนะ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ระบาดเข้ามาเพราะฉะนั้น ทำร่างกายของเราให้มัน พร้อมที่จะเผชิญนะ อาการหนักจะได้ทุเลาลงนะหรือว่าจะได้ไม่ไม่เป็นนะเป็นสิ่งที่ดีมาก เราอย่าไปหวังพึ่งใครอย่าไปหวังพึ่งยาอย่าไปหวังพึ่งหมอ นะ พึ่งตัวเองไว้ก่อนดูแลตัวเองไว้ก่อนนะ บรรยากาศยามเช้านะ นาเล็กก็เนี่ยหลังจากวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เดินชมธรรมชาติสวยๆงามๆหาสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเข้าจิตใจของเรานะ สิ่งดีๆก็คือนี่แหละธรรมชาติที่สวยๆงามๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายเราสดชื่นจิตใจเราสดชื่น กาแฟสักแก้วหนึ่งก็ทำให้โอ้มันกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ดูดอกไม้ต่างๆเนี่ย ในสวนเนี่ย โอ้โห จิตใจมันสดชื่นจริงๆนะ ฟังเสียงธรรมชาติมันล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆที่เข้าสู่ร่างกายเราเข้าตัวเรา หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการรับสิ่งไม่ดี โดยเฉพาะตื่นเช้ามามีแต่ข่าวเศร้าๆข่าวเป็นทุกข์โอ้โหมันทำให้เราฟังแล้วรู้สึกห่อเหี่ยว แต่ก็ฟังบ้างฮะแต่ว่าอย่าไป inner กับมันมากเกินไปนะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะเล็กก็จะ ไม่ไม่ค่อยได้ฟังข่าวพวกนั้นนะก็ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการฟัง เพราะว่าเราไม่อยากเอาอะไรที่มันไป ด้านลบๆเข้าสู่ร่างกายเรามากเกินไปนะ เข้ามาสู่จิตใจเรามาก มันจะทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว งั้นเราไปด้วยความสดชื่นนะเจอดอกไม้เจออะไรเนี่ย มันมีความสุข นี่แหละ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งปันกันนะก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่สดชื่นกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ สั้นๆฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ